โอเคนะคะสามแล้วนะ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ผมก็ดีใจมากครับเพราะว่าผมไม่เคยมามารับรางวัลเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าพี่มีเคย
ค่ะ ค่ะอย่างเราล่ะคะ
เคยเคย
พี่พี่เคยแล้ว
ก็แต่เป็นอันนี้เป็นเกี่ยวกับรางวัลที่เป็นกีฬาครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะตัวเองก็เป็นนักกีฬาด้วย
ใช่ใช่ เป็นรางวัลคู่รางวัลแรก
ใช่
ใช่ใช่
อ๋อเป็นรางวัลคู่รางวัลแรก แล้วรู้สึกไงคะรับคู่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจครับดีใจก็ขอบคุณแบบว่าแฟนๆทุกคนที่แบบว่าช่วยแบบโหวตให้เราได้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ เอฟ ซี มารอเต็มเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ผมก็อบอุ่นเหมือนกันครับผม เอฟ ซี มาเยอะมาก
แล้วขอบคุณที่มาหากัน
ก็ดีใจครับ
ค่ะ อยากพูดถึงซีรีส์รักนี้เพื่อนายใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม
เกมนี้เพื่อนาย
เออยังมีเพื่อนายยังไงบ้างยังไงบ้างตอนนี้
ผมก็อี
ตอนนี้
พีหกแล้วครับก็
อี พีแล้วครับ
ก็มารอลุ้นว่า จะหายทันหรือเปล่า แต่ว่าที่ริวโดนเนี่ยก็จะหายทันไข่
อ่า ใช่ คือตอนนี้คือกำลังแบบว่าอยากให้ทุกคนติดตามมากเพราะตอนนี้กำลังแบบว่าเข้มข้นมากครับผม
เข้มข้น
ค่ะ แต่ เอฟ ซี เขาฟินมากๆ เหมือนเขาฝากมาถามว่าตกลงแล้วคู่นี้เนี่ย รักกันจริงจิ้นกันจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จิ้นครับจิ้นจิ้น
ก็จริง
ก็จิ้น
อ้าวถ้าจิ้นกันกับรักกันมันมันเหมือนกันไหมในความหมายของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อก็สำหรับถ้าคน คือไม่รู้แต่สำหรับพวกเราสองคนนี่คือคำว่ารักนี่คือแบบการให้เกียรติกันการที่แบบ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องให้ ทำอะไรที่มันดูสวยงามครับผมก็เรา take care กันเรามียังไงอ่ะเวลาเราทำงานเราก็ช่วยๆกันครับผม
ค่ะ แล้วปกติดูแลกันยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยในความจิ้นที่แบบให้ เอฟ ซี แบบเขาฟินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีทุกรูปแบบครับมี
ค่ะ
อ่า ก็แบบว่าเขาแบบถามเป็นห่วงเป็นใยกันเลย
ค่ะ วันนี้อยากจะขอบคุณอะไร เอฟ ซี หน่อยไหมคะเพราะว่าเหมือนบางคนเนี่ยมารอตั้งแต่เช้าเลยมารอคู่เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมที่มาวันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลที่ได้ด้วยเพราะว่าเป็นรางวัลคู่รางวัลแรกด้วยอย่างที่บอกไปนะครับก็มีแฟนๆมาเยอะมากก็ขอบคุณมากๆครับผม
ก็อยากขอบคุณนะครับที่มาหากันแล้วก็มารอกันตั้งแต่เช้านะครับผมก็เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีก็จะขึ้นไปรับรางวัลแล้วนะครับผมก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะครับ
นะครับ
โอเคค่ะแล้วจะมีผลงานคู่กันอีกไหมเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนนี้ก็มีเป็นอีเวนต์ครับมีเป็น
อ่า
fan meet ครับช่วงนี้ก็ซุ่มอยู่นะ fan meet เพราะมีอีกหลาย
คือจะมีแฟนมิตเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวมีไปญี่ปุ่น
ใช่ครับ เดี๋ยวมีไปญี่ปุ่นอาทิตย์หน้า
ใช่อาทิตย์หน้า
อย่างนี้เราต้องแบบพูดภาษาญี่ปุ่นกับ เอฟ ซี ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาริกาโตะครับ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าแบบเรียนภาษาญี่ปุ่นเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
คำเดียวเหรอ
อ๋อก็
บางคำอะครับที่แบบทักทายแต่ไม่ได้แบบว่าจ๋าญี่ปุ่นจ๋าเพราะแบบต้องไปหลายประเทศ
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบมีแบบคำทักทายไหมแบบฝึกคำทักทายในแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอไฮโอ คนบังวะ
คนนี้ชื่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
คนนิจิวะเออคนนิจิวะ
จริงๆได้มีโอกาสไปเจอ เอฟ ซี แบบ
ต่างชาติ
worldwide ทั่วโลกอะไรอย่างงี้เนาะรู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าเฮ้ยแต่ละประเทศแบบนี้เขาชื่นชอบเราเยอะมากเลยอะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อย่างเป็นแบบว่าแฟนคลับของ inter fan ด้วยครับที่แบบรู้จักเราแล้วก็แบบยังไงเหมือน
ค่ะ
support เราจากต่างประเทศด้วยครับก็อยากขอบคุณทุกคน
ครับผมก็คือแฟนๆแต่ละประเทศอาจจะแบบว่ามีความน่ารัก ของแต่ละประเทศอะไรเงี้ยแบบแต่ละประเทศน่ารักมาก
อย่างสมมติ เอฟ ซี ไทยเราจะรู้แล้วว่าเวลาเราจะฟินยังไง สมมติเวลาเราเจอ inter fan อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีพวก souvenir แบบไปแลกเปลี่ยนให้เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็น่าจะเป็นแบบท่าโพสท่าอะไรต่างๆนะครับผมเหมือนแบบเราก็ได้จากที่แฟนๆชาวไทยนี่แหละที่เขาแบบช่วยคิดว่าอันนี้คืออะไรอะไรเพราะตอนแรกตอนที่เราโพสอะเราไม่รู้นะว่าคือท่าอะไร
จะไปทำนู่นทำนี่ใช่ใช่ ใช่
แล้วมีท่าประจำของเราเหรอใช่ไหม
ก็น่าสองนิ้ว
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยไหมใช่
สองนิ้วหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเวลาเจอ inter fan ในแต่ละประเทศอย่างเงี้ยเขาฟินแค่ไหนคะเวลาที่เราสัมผัสได้อะไรเงี้ย
โอ้เขาเขากรี๊ดดังมากครับ
โอ้เขากรี๊ดดังมาก
เอาจริงเหรอ
กรี๊ดดังมากเป็นแฟนแบบ
ใช่
inter fan เนี่ยกรี๊ดแบบดังแบบแสบหูอ่ะ
คือไม่ต้องทำอะไรแค่เดินเจอหน้าก็อย่างนี้แล้ว
ใช่
อ่ะเขาอยากให้ spoil อี พี ที่เหลือหน่อยยังไงบ้างคะ
อี พี นี้เดี๋ยว spoil ไงดี
ก็
อ่าก็ อี พี อ่า next week ก็จะเป็น อี พี
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดครับผมก็กำลังเข้มข้นแล้วเพราะแบบเราเริ่มชนะละเกมแรก
เจ็ดแปดแล้ว
แล้วก็ไปชนะอินเตอร์ไฮด้วยครับผมก็เหลืออีกรอบนึงก็คือรอบชิงก็มารอลุ้นกันว่ารอบชิงพวกเราไอ้ทีมทางโรงเรียนจะเป็นยังไงนะครับ
ก็เหลือแค่สาม week เนาะแล้วจบแล้วเพราะว่ามัน
ใช่
on อาทิตย์ละสองตอนนะครับทุกคนก็
ใช่กำลังเข้มข้นเลยมันแน่นอนครับ
ฝากให้ทุกคนรับชมติดตามรับชมจน
ที่สุดท้าย
Final อี พีด้วยนะครับ
มันมีซีนไหนที่ประทับใจอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ คือใช้ร่างกายคือแบบมันสนุกทุก อี พี เลยครับเพราะเราแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นทีมบาสด้วยแล้วก็ซ้อมด้วยกันยิ่งคนหมู่มากอะไรเงี้ยคือแบบมันตลกมากแล้วมันแบบชิลมาก
อ่ะฝากเลยดีกว่าฝากให้ทุกคนติดตาม อี พี ที่จะถึงด้วย
นะครับก็ฝาก ทุกคนนะครับผมติดตามรับชมเรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับผมจะ on ทุกๆวันพุธพฤหัสนะครับผมเวลาสองทุ่มทางวิวนะครับผมดูได้ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนทีมเกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
ด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอถ่ายภาพหน่อยนะคะ